ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบุกรวบตัวหลงจู๊นะครับคนดังแห่งเมืองระยองหลังจากที่ถูกระบุว่าเป็นนะครับเจ้าของบ่อนการพนันต้นตอการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครั้งนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2 และตำรวจภูธรจังหวัดระยองได้เข้าจับกุมตัวนายสมชายนะครับจุติกิติเดชาหรือหลงจู๊กรณีพัวพันบ่อนการพนันในจังหวัดและหลายจังหวัดในภาคตะวันออกนะครับที่บ้านพักในซอยลาดสามัคคีนะครับตำบลเนินพระอำเภอเมืองซึ่งเป็นบ้านหรู2ชั้นนะครับเนื้อที่ประมาณ2ไร่รั้วรอบขอบชิดนะครับก่อนที่จะนำตัวนะครับนายสมชายขึ้นรถยนต์ไปสอบสวนที่สภ.เมืองขณะเดียวกันนะครับมีกำลังเจ้าที่ตำรวจหลายส่วนนะครับได้บุกค้นบ้านพักอีกหลังของนายสมชายซึ่งอยู่ในอำเภอบ้านค่ายและค้นบ้านพักเครือข่ายรวม10จุดได้ของกลาง28รายการนะครับต่อมาพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าสอบสวนนายสมชายก่อนที่จะออกมาแถลงข่าวเปิดเผยว่า
ท่านครับสรุปแล้วในวันนี้คือตามกวาดล้างทั้งหมดกี่จุดนะครับท่าน
วันนี้ค้น10จุด
10 จุด
วันนี้ค้น10จุดจริงๆมีมากกว่านี้แต่ว่าเราก็ปรับแผน
เบื้องต้นเราจะมีการอายัดตัวทางหลงจู๊สมชายไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่า ตอนนี้ก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังมีแค่หมายเดียวอยู่ครับ
เบื้องต้นหลักฐานที่เราพบตรงนี้คือมันมีอะไรยังไงบ้างครับท่าน
ก็เดี๋ยวเขากำลังสะสางกันอยู่นะครับเขาค้นแต่เช้าบางที่ก็เจอตู้เซฟซึ่งยังเปิดไม่ได้ บางที่ก็เจอห้องใต้ดินซึ่งแต่ว่าดูแล้วก็เหมือนกับเพิ่งจะมีการเคลื่อนย้ายอะไรออกไป
ครับ
มีการถอดวงจรปิดบางตัวออกไป
แสดงว่ารู้ตัวก่อนไหมครับก่อนที่ตำรวจจะเข้าเนี่ย
มันก็คนก็จะพูดอย่างนั้นก็คงก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการระวังตัวเรื่องของการรู้ข้อมูลล่วงหน้าก็สุดแท้แต่ อันนี้เราก็ต้องมาเอาบทเรียนมาถอดกันว่ามันเกิดอะไร
จะมีการขยายผลอะไรยังไงต่อไหมครับท่าน
ต้องขายใหญ่อยู่แล้วครับหมดไปแล้ว
ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เราก็ต้องคัดค้านครับ เราต้องคัดค้านเพราะว่าคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วเขาก็ยืนยันว่ากลัวว่าจะไปมีผลต่อพยานหลักฐาน แต่ส่วนจะได้ประกันหรือไม่ก็สุดแท้แต่ดุลพินิจของศาล
ทางด้านรูปคดีรวบรวมเสนอต่อศาลจังหวัดระยองนะครับแจ้งข้อกล่าวหานายสมชายแต่นายสมชายให้การปฏิเสธนะครับและไม่ยอมให้การใดๆทั้งสิ้นสำหรับรายละเอียดไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะอยู่ในสำนวนและจะต้องดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินด้วยและจะต้องดำเนินการยึดทรัพย์นะครับส่วนที่จะมีทรัพย์สินอะไรบ้างอยู่ในระหว่างการตรวจสอบทั้งนี้หลงจู๊นะครับคนดังแห่งเมืองระยองถูกระบุเป็นเจ้าของบ่อนการพนันนะครับที่เป็นต้นตอการแพร่ระบาดของโควิดในจังหวัดระยองและภาคตะวันออกระลอกใหม่ที่ผ่านมาอีกด้วยอย่างไรก็ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทีมข่าวชุมชนฉางเพื่อท่านจะไม่พลาดประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับในจังหวัดระยองของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโควิด -19 ระลอกใหม่ที่ผ่านมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ในประเด็นที่เกิดขึ้นครั้งต่อไปครับ